โอเคครับ เรามาพบกับหวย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  อันนี้เรามาเต้นหาหวยกันครับ เชิญชมหวยต่อไปครับ มีเลขเด่นมาฝากกับคืนนี้ โอ้ย เต้นในเหงื่อแตกครับพรุ่งนี้ก็ ทำข้อสอบพรุ่งนี้ครับ เหงื่อแตกเหงื่อแตก ออกกำลังกายมั่งแล้วครับพรุ่งนี้ นี่พี่แอดเล่นทั้งหมดแรง ซ้อมมาก่อนหน้านี้แล้วครับที่จะมาเต้นเมื่อกี้เนี่ย เออ มันมีสูตร ข้อมูลเด็ดมาฝากกับครบบน สามตัวครับ ออกดีเหมือนกันนะเนี่ย อันนี้มากบบนร้อยสิบหน่วยครับดูดีๆพี่แอดขี้เกียจพูดแล้วเหนื่อยเนี่ย เหงื่อแตกเลย <laughs> อ้าวมาดูประวัติกันครับประวัติไอ้ตัวนี้มัน นี่ ครับ ฮะอันนี้ดูนะครับนี่ตัวนี้คือ มาครบบนสามตัว มาอย่างน้อย สองถึงสามตัว วันนี้จะมากี่ตัวก็ไม่รู้ได้ครับ เป็นหวยสัญจรต้องทนหน่อยน้อง ดูกันไปครับ วันนี้เราเต้นกันมันหยดติ๋ง ดูกันไปดีกว่าครับ เนี่ยงวดที่หนึ่งก็ สามห้าหกเก้าศูนย์หนึ่งมาครบ เอช ที เอฟ ออกสามหกศูนย์นะครับ งวดที่สองก็ศูนย์สองสามหกเจ็ดแปด ออกสามสองเจ็ดมาครบใช่ไหมครับ อืม อันนี้ออก อันนี้เก้าหนึ่งสองห้าหกเจ็ดก็ห้าหนึ่งเก้า งวดที่สี่ก็หนึ่งสามสี่เจ็ดแปดเก้าก็ ออกสี่สามหนึ่ง งวดที่ห้าก็สี่หกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองออกสองสองสี่นะครับนี่ งวดที่หกก็หนึ่งสามสี่เจ็ดแปดเก้าออกหนึ่งสี่สาม งวดที่เจ็ดก็สี่หกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองก็ออกเจ็ดหนึ่งสี่ มาครบสามตัวนะครับ งวดที่แปดก็เจ็ดเก้าศูนย์สามสี่ห้า ออกสี่เก้าสี่ งวดที่เก้าก็สี่หกเจ็ดศูนย์หนึ่งสองออกเจ็ดสองหก งวดที่ผ่านมาครับก็หนึ่งสามสี่เจ็ดแปดเก้าออกสามเก้าหนึ่ง งวดที่สิบ งวดที่หนึ่งธันวาสองพันสิบเจ็ดเนี่ยก็แปดศูนย์หนึ่งสี่ห้าหก จะมา สามตัวหรือสองตัวหรือมาแค่ตัวเดียว ก็จะไปรู้ครับเอามาให้ดูกันครับเผื่อเป็นประโยชน์กันบ้างนะครับ อันนี้ อันนี้คือ ตัวนี้ครับ อ่า กับ มาครบบนร้อยสิบหน่วยหกตัวเดินสิบงวดมาอย่างน้อยสองถึงสามตัว วันที่หนึ่งธันวาสองพันสิบเจ็ดปีแอดกลับมาครับคัดพิเศษให้น้อยชุดงวดละสองร้อยบาทปีละสองพันสี่ร้อยบาท แอดไลน์ ไอ ดี มาได้ครับเศรษฐีพันล้าน หนึ่งหนึ่งหนึ่งนะครับ เนี่ยตรงนี้เราก็ อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านก็ได้นะครับ อืม คัดถูกๆครับสองร้อยเองท่านเล่นหวยจากคนนี้ถ้าถูกก็ได้เป็นหมื่นเป็นแสนนะครับพี่แอดวันแล้วก็ถูกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าครับ ฟันตรงมาที่แล้วไอ้ถูกอยู่ อืม ครับ สนใจก็ add ไลน์ ไอ ดี มาได้ครับ ถามกันได้เลยครับ โอนเงินก็ในวิดีโอของพี่แอดก็มีอยู่แล้วนะครับ ที่เคยบอกไว้ ว่า ไอ้ตรง โน้นตรงนี้ตรงนั้น มันมีอะไรอยู่นะ เดี๋ยวพี่แอดให้ดูก่อน อืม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  อยู่ไหนแล้วเนี่ย อ้าวให้ดูตรงนี้หน่อย ครับ อืมตรงนี้ ครับ สำหรับท่านที่จะเป็น วี ไอ พี ของพี่แอดครับ ก็แค่นี้ครับ ส่งมาได้ตามนี้เลย นี่ครับ แอดไลน์ของพี่แอดมาแล้วก็ อยู่ตามนี้ ส่วนอันนี้ นี่ นี่คือเลขเด็ดรางวัลที่หนึ่งกับห้าตัวอกตัวมาสามตัว นะก็อยากจะเป็น สมาชิก พี แอด ก็ เชิญครับ เนี่ยเศรษฐีพันล้านหนึ่งหนึ่งหนึ่งครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็ข้อมูลงวดใหม่ครับแปดศูนย์หนึ่งสี่ห้าหก อ่าจะมาครบหรือไม่ครับ โอเคครับ สนใจก็ add ไลน์มาได้ครับพี่แอดก็ยินดีจะคัดให้กันนะครับ แล้วก็ พรุ่งนี้สอบคณิตศาสตร์กันแล้ว หวังว่า ก็สอบ คงจะสอบผ่านกันนะครับ โอเคครับโชคดีพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ